โหยวันดีตอมแต้ม ทุกคนหนูแซดว่ะ แซดมาก ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน คุมโทนเวอร์ใช่ไหม รู้สึกแบบ
หมู
จัดๆเลยอะ ฮัลโหลซิสมิสยูพี่ดิวคิดถึงเหมือนกัน ไม่เจอกันเลย วันก่อนหนูเพิ่งเจอ พี่จ้าไป คิดถึงทุกคนเลย ตื่นนานยังตื่นแต่เช้าเลยค่ะวันนี้ เสิร์ฟอะไร เรื่องมีวอ คือวันเนี้ย เราก็อาบน้ำสระผมปกติใช่ไหมเราแบบว่า อยู่ดีๆ ทุกอย่างก็อ่อนแรงไปหมดทุกคนหนูเลยงงมากกว่าแบบ พัดลมเบอร์3ที่เคยแรงมาก แอร์20 องศาที่เคยหนาวมาก ไดร์เป่าผมที่เคยร้อนมาก วันนี้ทุกอย่างดูอ่อนแรงไปหมดทุกคน มันอ่อนแรง หนูก็เลยคิดว่าลืมจ่ายค่าไฟหรือเปล่าวะ ก็เลย ทักไปถามกับนิติ เขาก็เลยตอบมาว่า หม้อแปลงระเบิด แล้วเขาก็บอกว่า
การไฟ
ฟ้ากำลังมาดูให้
หนูแบบ
ไม่เคยจะได้
อยู่เหรอ
สงบอะ
ขอบ
นนะ
ไม่ไหวจริง
อยากจะลอง
ใช่
ทุกอย่างดู
อ่อนแรง
คือหนูก็คิดนะว่าแบบ คือถ้ามันเป็น
แค่แบบ
อันเดียวนะ เช่นแบบว่า
แค่แบบ
ผมแล้วก็จะแบบว่า ได้มันจะพังหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แบบฐานหมดเอ้ยโดยไม่ได้ใช้ฐานด้วยว่าแบบฐานมันจะมาเอ้ยไม่ใช่ ได้มันแบบจะพังแล้วหรือเปล่า หรือแบบว่าแอบแบบ ก็เพิ่งล้างไปเมื่อเดือนที่แล้วแบบแอบมันจะพังหรือเปล่า หรือแบบ พัดลมมันจะพังหรือเปล่า ก็คือ ชีวิตซิทคอมค่ะเอมมี่โอ้ยสภาพมาก สั่งผัดช่วยอะไรมาผัดกันได้ของเมื่อไหร่ก่อน
มา นอกจากหม้อแปลง
ระเบิดแล้ว
ก็ยังมี
การซ่อมบำรุงที่ห้อง
ข้างล่าง
ไม่ก็ข้างบน สภาพมาก โอ้ย เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นหมอแปลงระเบิด พอ จริงๆก็คือชีวิตคนที่พัง โอ้ยสภาพขอฟ้า สภาพเวอร์ นึกว่าใคร
ขอประตู
โอ้ประตูอยู่นู่น อยู่ปูน
อันนี้คือ
เสียงมาจากระเบียง โอ้ยสภาพเวอร์ ทุกคน
โอ้ย หนูไม่
คนที่แบบว่าทนเสียง
อันนี้ไม่
ค่อยได้ละ
เสียง ปอกปัก
ค่ะ เสียง ก่อสร้าง
ไม่ได้
จริง
ไม่ได้
จริง
ถึงเป็น
คนแบบ
อะไร
หรือว่าเป็นคนที่
แบบว่าใครอะไรนะ
แบบ
อุ๊ยคิดว่าขนมนึง
ฉัน
เฮ้ย
ซันคิส
ไม่ถึงจะ
เป็นคนที่แบบ
ว่า
อะไรหรือว่าแบบ
อะไร
ทำนองนี้
แต่ว่า
ก็เป็นคนรักสงบ
นะ
สู้ชีวิตมากค่ะไอดอลโอ้ ชีวิตเธอเฟียว
ฟอ
เกินอะ ข้าวต่ำ
สม
ตำไหมโอ้ โห เฮ้ยสวย
อ่ะอุ้ย
อันนี้มัน
แน่นอน
นะคะ
อ่ะ อ่ะ
อ่ะ คือเล่นเกมเมื่อคืนคือไม่ไหวปั่นจัดทุกคนเราไม่เคยเล่นกูสกูซักเลยเว้ยแล้วแบบเมื่อคืนก็เจนนี่ชวนเราก็เลยถึงไปเล่นไง สอบล่า <laughs> เลยเหรอ ยังมีไฟฉายใช่ปะ
ไม่ได้
เปิดแล้ว
คืนนี้
เตรียมบอกว่า แนะนำลูกบ้านให้
อ๋อ
ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างดีกว่านะคะหนู
ก็เลยปิด
มือแล้วตอนนี้หนูร้อนมาก ห้องสไตล์มินิมอลโตสไตล์มินิ <laughs> มินิมอล โอ้ย
สภาพ
แสงสวยมากใช่ไหมแสงสวยเฮ้ยน่าถ่ายรูปอ่ะทุกคนเฮ้ยแล้วลงไปถ่ายรูปดีไหม
แล้วเดี๋ยวว่า
มาไลฟ์
ลองเพลง
ดีกว่า เป็นบริการ
สนอ
ใช่
เราสุด
ก่อนที่จะหลุด
ไป
อะไรอ่ะ
ทุกคน
เล่าเรื่องโมเมนต์
เมื่อวานนะ
มองหน่อยเฮ้ย
ฉันไม่ทันน่ะ ฉันไม่ทัน
เล่าโมเมนต์มาให้ฟังหน่อย
ห้อง
ซาวน่า
ก็เกือบ
แล้วค่ะ
พี่หวานก็
เกือบละ เออ
โทษมาก
วันนี้
อ่ะ เอาเลย
มาไม่เลิศอ่ะ
ชอบ
เธอมากๆวันนี้
แสงสวย
เพื่อพี่ใหม่
ค่ะ
ไม่ตรงแสงสวย
พี่หมายก็
สวย
ค่ะ
ปิดไลฟ์
ไปถ่าย
รูป
ใช่ คือเรา
เพื่อจะไป
ไม่
ไม่ได้จะ
ไปไหน
ไหน
ไปถ่าย
รูป
จะน่ากลัว
เธอใช่
หนึ่งเลย
ที่มีวะ เขาก็กุก
กิกกิกกัน
เธอโอ้มันเรื่องธรรมดา
ป๋อ
ชินหรอ เฮ้ยจริงปะเนี่ย เฮ้ย
จริงปะเนี่ย
อ๋ออะไรมาไม่เลิศฝนไม่มีไงเออหนูลืมไป
ขอโทษค่ะ
ชีวิตสภาพขนาดนี้ยังจะเอาอะไรมา
ไม่เลิศอีกเนาะ
สภาพคิมิวะเกิดเป็นคิมิโนโตะ เฮ้ยอันนี้ตลกอะคิมิวะเกิดเป็นคิมิโนโตะริโกโนโตะ เลยเห็นไหมยูเต้นตื่นมาอะไรอะ เธอย้อนดูใน YouTube แล้วเธอจะกรีด
YouTube
ไหนเหรอต้องเปิด channel
ไหนหรือว่า
ของวง
โอ้
โห
จังเลยเนาะ เออสองทวิต
ได้
ทุกคน
ลอง
ขออนุญาต ลง
ไลฟ์
ไป ถ่ายรูป ก่อนนะ
แล้วเดี๋ยวมาไลฟ์
ร้องเพลง
โอเคปะขอเวลา
ประมาณ6
นาที
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวมา
ไป
ถ่ายรูปแป๊บนึง
เพราะว่าอะไร
mood มันดี
mood มันดี
โอเคนะ เจอกัน
ค่ะทุกคน6
นาที
6 นาที